มึงลองทำอันนี้นะเห็นนี่เห็น่ทามึงทำมันนาบมึงคาบแล้วมึงวิ่งอ่ะมึงนี่เอาสกบรกวิ่งวิ่งดีวิ่งดีนี่เั็นไงวิ่งได้าอนตรงนะ้งดูึเห็นไม่รู้ว่า

จันท์มันดาบเองมันดาบเป็ดโบรา